ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพและชาวเมืองโคราช พร้อมด้วย ชาวชุมชนเทศบาลโพกลาง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาวันนี้เทศบาล โพกลางนะครับเรียกว่าเทศบาลตำบลโพกลางเนี่ย เป็นยุทธพัฒนาในการที่ การสร้างสรรค์ และกิจกรรมงานต่างๆนะครับ วันนี้ก็เลยมีการจัดเกี่ยวกับเรื่องการ เลือกคณะกรรมการชุมชน ซึ่งเป็นที่ได้รับความสนใจของชาวบ้านบึงแสนสุขวันนี้ในนามสื่อสมาคมหนังสือพิมพ์สื่อสารมวลชนและผอ.ข่าวพลังไทยนิวทีวี และการเมือง วันนี้ผมนายวินัย นะครับหรือติ๊กหนุ่มโคราช วันนี้ก็อยากจะนำเสนอสิ่งดีๆและแนะนำ นะครับในการเป็นผู้ที่จะเป็นการสืบสาน นะครับเพื่อ ให้คณะผู้นำต่างๆนะครับในการร่วมใจการพัฒนาอย่างจริงจังนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้ไป ลงพื้นที่ในเขตพื้นที่ศาลาประชาคมบึงแสนสุข ซึ่งเป็นการมีการประชุมการจัดเลือกตั้ง นะครับแต่พอพูดง่ายๆว่าเลือกคณะกรรมการชุมชนที่มีการลาออกไป3ท่านด้วยกัน วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสอยากจะบอกพี่น้อง ชาวชุมชนที่เคย เห็นภาพแบบนี้นะครับน้อยนักนะครับซึ่งเราก็เลยอยากจะ ฝาก ท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีเป็นระบบเสียงแทน ประชาชนไปด้วยนะครับวันนี้คณะกรรมการชุมชนมีการเลือกทั้ง3ท่าน โดยเฉพาะวันนี้ท่านนายกเทศมนตรีหรือดร.กิติพงษ์เวชสุวรรณ ท่านก็ได้ชี้แจงการแนะนำต่างๆซึ่ง ไม่มี เหตุอะไรที่เกิดขึ้นในการขัดแย้งหรือความ การที่จะมีการลงชิงตำแหน่งซึ่งกรรมการชุมชนเนี่ยไม่มีค่าตอบแทน นะครับแต่เทศบาลเมืองนครราชสีมาซึ่งผมในยุคอดีตก่อนนะครับปี52ถึง59 50 60เนี่ย เรามีการนำเสนอค่าตอบแทนให้นะครับเป็นยุคแรกในเขตเทศบาลเมืองนครราชสีมาซึ่งผมเป็นอดีตประธานชุมชนมาหลายสมัยก็ย่อมรู้ดีว่าเราจะทำอย่างไรนะครับเพื่อจะแนะแนวในการฐานะทำตัวให้เหมาะสมในการที่เป็นผู้นำ ให้ประชาชนรักและเชื่อถือได้นะครับแต่ฐานะสื่อมวลชนก็ต้องทำหน้าที่ในการที่อยากจะบอกกล่าวว่า วันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เจ้าหน้าที่คณะ ตำบลเทศบาลไม่ว่าจะเป็นปลัดและรองนายกเลขาท่านก็ให้ความสนใจดูแลนะครับทั้งๆก็ในเขตพื้นที่บางส่วนก็เป็นการรับผิดชอบของพัฒนา สังคมชุมชนที่ต้องดูแลนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะฝากท่านผู้ชมนะครับเป็นภาพที่อยากให้ท่านเห็นว่าเป็นการเลือกตั้งและเป็นการจัดระเบียบนะครับตามกติกาเพื่อจะเป็นการจัดตั้งพร้อมใจในการเลือกตั้งต่อไปนั่นก็คือสจนั่นเอง วันนี้ผมก็เลยอยากจะฝากชื่อ นะครับทั้ง3ท่านด้วยกัน ที่ในเขตพื้นที่และเป็นกรรมการที่เป็นตัวแทนรับหน้าที่แทนได้รับเลือกนะครับโดยเฉพาะนางอาคณาพุทธาตะทุซึ่งท่านก็เคยเป็นกรรมการชุมชนเป็นประธานเป็นอสมเธอก็ยอมเสียสละในการที่อยาก ให้เข้าใจถึงการที่เราร่วมใจอยากจะพัฒนาทั้งเป็นอสมทั้งเป็น กรรมการชุมชนประธานชุมชนมาก่อนแต่ลดชั้นมาเพื่อเห็นตัดปัญหาก็คืออยากเสนอสิ่งต่างให้นั่นคือคุณนางอาคณานั่นเองนะครับและคนที่2ร้อยตรีจำบำนาญกะอาจคนนี้ก็มาแรงนะครับซึ่งท่านก็เสียสละที่จะเข้ามารับตำแหน่งกรรมการชุมชนพร้อมด้วยนายดวงจันทร์แย้มศรีนี่ก็เคยเป็นอดีตกรรมการหลายหลายสมัยเหมือนกันนะครับคนรู้จักกัน วันนี้ก็เลยขอแสดงความยินดีที่จะให้การเสนอโครงการการทำแผนชุมชนการเสนอโครงการต่างๆแล้วแต่ต้องทำฮะต้องเสนอ กรรมการชุมชนมีส่วนร่วมในการที่จะนำเสนอผู้นำชุมชนก็คือประธานชุมชนในเขตพื้นที่ นะครับร่วมใจแล้วนำเสนอต่อ นายกเทศมนตรีในการมีการจัดประชุมแผนการพัฒนาชุมชนดังนั้นฝากด้วยนะครับแต่ก็ยังมีเรื่องที่ผมอยากจะฝากเรื่องการแก้ไขปัญหาเร่งด่วน นั่นก็คือการซ่อมแซม ท่อระบายน้ำ ที่ชำรุดและขอบริมถนนซึ่งจะมีการเกิดอุบัติเหตุ นะครับบ่อยในทางที่ทางเข้าสู่ตลาดหนองปือเป็นทางยาวนะครับอยากฝากท่านนายกนะครับซ่อมแซมปรับปรุงด่วนนะครับเพราะมันเป็นปัญหาที่คนได้มีการแจ้งและร้องเรียนไปนานแล้วนะครับไม่สามารถที่จะ ดำเนินการได้อย่าง เร่งด่วนดังนั้นก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะเป็นเรื่องอันตรายภาพที่เห็นเนี่ยฮะเราเห็นแล้วว่ามันเป็นหลุมบ่อและเป็นถนนที่เราต้องแค่ปรับนะครับปรุงนะครับบางคนขับมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยอุบัติเหตุบ่อยในช่วงกลางคืนดังนั้นก็ฝากด้วยไม่ว่าจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมขังซึ่งไม่สามารถที่จะออกทันเวลานะครับต้องแก้ไขการอุดตันการเก็บขยะการที่จะมีเครื่องไป ปรุงดูดของท่อระบายน้ำที่ไหลไม่ทันนะครับก็ฝากท่านนายกเทศมนตรีตำบล นะครับโพกลางซึ่งท่านก็ถือว่า มี การพัฒนาสิ่งดีให้แก่ชุมชนก็ฝากด้วยนะครับ เราเห็นแล้วภาพต่างๆ ถนนต่างๆเนี่ยตั้งแต่ตลาดหนองปือริมขอบถนนเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่ามันเป็นอันตราย เกิดอุบัติเหตุได้ ดังนั้นก็ฝากด้วยนะครับชุมชนซึ่งเป็นกรรมการชุมชนอยู่ในเขตบึงแสนสุขเนี่ยมีสระน้ำอ่างใหญ่เนี่ยทำยังไงเป็นแหล่งสถานที่พักผ่อนสถานที่การออกกำลังกายสถานที่จะมีโครงการที่ทำเป็นตลาดน้ำหรือจะเป็นสิ่งที่สามารถเสนอได้ครับ งบไม่มากนะครับแถมไฟหน้าวิ่งหน้าเดินเล่นพักผ่อนในเขตพื้นที่ที่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำนะครับทะลักออกมา ดังนั้นก็ฝากนะครับเราก็แก้ไขเพื่อป้องกันน้ำทะลักออกมานิดนึงซึ่งเราก็คงจะทำได้นะครับซึ่งอยากให้ท่านกรรมการชุมชนต้องกล้าแสดงกล้าทำกล้าเสนอนะครับเพราะว่าการจะประชุมในยุทธศาสตร์แผนการพัฒนาของชุมชนเนี่ยเราต้องสนใจนะครับเมื่อเราเสนอไปแล้วไม่ได้เราเก็บข้อมูลไว้นะครับหากมีอะไรเดี๋ยวในฐานะสื่อก็จะแนะนำนะครับว่าการที่เสนอไปแล้วไม่ทำตามหรือเอาไปทำโครงการกิจกรรมอื่นๆงบมากมายต่างๆนั้น ท่านไม่ต้อง กังวลนะครับนายกเทศมนตรีจะทำเป็นขั้นตอนเป็นระบบนะครับหากท่านอยากจะเข้าใจปัญหาการทำแผนชุมชนก็ต้องเข้าใจ ในการนำเสนอโครงการนะครับวันนี้ผมในฐานะสื่อก็ยินดีด้วยนะครับทั้ง3ท่านในการเลือกตั้งก็ฝากการดูแลริมถนนนะขอบถนนหรือบ่อฝาเอาฝาที่มันปิดแล้วไม่สนิทและเป็น หลุมบ่อได้ก็แก้ไขนะครับเป็นเหล็กฝาเหล็กอย่างมาตรฐานไปนะครับงบนี้คงจะไม่มากเพราะว่าปัญหานี้เกิดขึ้นจริงๆก็ฝากด้วยครับวันนี้ก็ขอจบเพียงข่าวในการที่นำเสนอในเขตพื้นที่เทศบาลนะครับตำบลโพธิ์กลางนะครับสวัสดีครับ